ตอนนี้ก็คือยังย้ำอยู่ เป็นการแจ้งเตือนประชาชนที่ดื่มแอลกอฮอล์ซุ้มยาดองต่างๆ แล้วมีอาการนะเหนื่อยหอบ ซึมอ่อนเพลีย ตาผ้ามัว วิงเวียนศีรษะ อาเจียน ไปหาหมอค่ะ โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะพิกัดถนนหทัยราษฎร์สามวาเจริญพัฒนา เขตพื้นที่คลองสามวาแล้วก็มีนบุรีเนี่ย อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังเลย ตอนนี้เนี่ย จากผู้ป่วย 19 ราย ตอนนี้เนี่ยป่วยทั้งหมด 21 รายแล้วนะครับ ต้องฟอกไตทั้งหมด 17 คนใส่เครื่องช่วยหายใจอีก 2 คนเข้า ICU 20 คน เป็นคนไข้สีแดง 15-16 คน เสียชีวิต 1 ราย ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ เขาทำเลยก็คือสั่งปิดซุ้มยาดองก่อน นะ สั่งปิดซุ้มยาดองก่อน ผู้ที่ป่วยนะขณะนี้เนี่ย สิ่งที่จะต้องกังวลเลยก็คือ สายตาเนี่ยไปแน่เธอ อัตราเสี่ยง ตาบอดเนี่ย เยอะมากนะ เพราะว่า ไอสารพิษตัวนี้นะครับเมทานอลเนี่ย มันจะทำให้ เลือดเนี่ยเป็นกรดแล้วก็เป็นพิษนะ โดยทาง สรรพสามิตนะครับเขาก็ไปลงพื้นที่กวาดล้างนะแล้วก็ไปตรวจมาแล้วสรุปว่าไปเจอกับต้นต่อผู้ผลิตอยู่ที่กาญจนาภิเษก25 เขาก็เอามาผสมกันนี่แหละแล้วเอาประหลอดวัดให้ได้อยู่สัก 35-40 ดีกรีจากนั้นก็ผสมตามสูตรแล้วก็ออกจำหน่ายทั่วไปหมดแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้น ต้องพักก่อนนะคะคุณอา ต้องพักก่อน คือคนไข้เนี่ยมีการหยุดหายใจเป็นระยะระยะ คือมันจะเข้าไปทำลายไตแล้วก็สายตาโดยทันทีนะ เนี่ยคนที่อยู่ใกล้ๆถนนหทัยราษฎร์และใกล้เคียงนะต้องพักก่อนนะคะ หยุดก่อนนะคะ มึนๆเมาๆหยุดก่อนนะคะตุยนะคะคุณนะ ซึ่งจากข้อมูลเขาดูนะตั้งแต่ปี51ถึงปี62เนี่ย พบผู้ป่วย ที่ได้รับสารพิษจากเมทานอลก็คือการทำสุราเถื่อนเนี่ยนะ573รายเธอ ตอนนี้ก็คือเขาจะมี แบบให้ประเมินอาการด้วยตัวเองนะ ว่ายังไงอยู่ stage ไหนต้องไปทำอะไร เธอไปดูที่ ของ Facebook นะ ของ Facebook ได้กรมควบคุมโรค ไปดูจากนั้นเขาจะมี QR code ให้เธอไปจัดการตรวจเช็คสภาพร่างกายเธอก่อน คือตอนนี้มันไม่มียารักษาให้หายทันทีนะมันจะต้องแบบให้อ้วกให้อะไรแบบสวนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันยากมันจะต้องรักษาตามอาการส่วนมากก็คือ ไปก่อนเลยคือไต ตา อย่างเงี้ย เป็นการประคอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอันตรายมากๆนะ โอ้ ต้องพักก่อนเธอถ้ามันเกิดอย่างเงี้ย มันเป็นแหล่งผลิตนะไอ้ที่เขาไปเจออะ ต้องหยุดก่อนนะ